กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอน ตอนนี้ก็เกิดเหตุการณ์สารวังสารเวพี่น้องจ๋าเพราะว่าเห็นนั่น ล่มเขาเจ้าปิวหวังได้นี่ป้ายกขึ้นเบิดคูลักเลยพี่น้องเอ้ย คิดว่ามันหักเลยได้เนาะ ยังบ่หักเสย โพ พี่น้องเอ้ย ลมเขาเจ้าปิวพี่น้องวังใดนี่ปิวไปบักไกลๆหนึ่งพี่น้องลมแห้งเนาะมื้อนี้บรรยากาศลมแห้งจังว่าน้องนัดน่ะหนาวจักคือถือคิงไข่คิงหนาวเพิ่นว่า หักพังเบิ่งว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิมานำหลังเฮาแต่ว่ามันก็บ่ใกล้กับบ้านเฮาปานใดพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มสิย่างเขาเลาะเบิ่งในวัดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าวัดพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วบักปุ้งนี่ หัวสิมางหาดเมื่อละบ่เดียวนี่ <laughs> คนบ่มีเนาะ นี่คือบ่แม่นบุญบ่มีคนย่างฮะ มีแต่คนขายบ่มีคนซื้อ พี่น้องเอ้ยคนขายน่ะหลายพี่น้อง แต่ว่าคนขายก็ท้อนำเพราะว่าคนซื้อบ่มี
มั่งฮะนี่
<laughs> สิมางหาดเมื่อนำก็มี จักเมื่อใส่
ตัวห้ามหมดยัง
นั่นแหละจังหวะกระปองส่วน
ว่าสิตัวกัน
ใส่กระปอง เบิดแล้ว เฮาสิไปเอาอยู่ไสซะบัดนี้
เขามาไม่กินมาตอนนี้ใส่บ่มีนะ
บ่มี
คนนั่งอยู่ทางเขา
ไปถามบ่ ไป
ของท่านหมดแล้ว
บ่กล้าท้าเอ้ยนั่งท้าอยู่ตั้ง สิไปส่องเบิ่ง ไปถามไปกระปอง เฮ้อ
อยู่ว่างนี่ครับ
อยู่ว่างนี่สิมาขายไผยามกลางคืนน่ะ
บ่เว้าลงทาน
อันนี้เออเบิดแล้วเบิดแล้ว เออ คือสิแม่นบ่หลายเนาะปองงานนี้เนาะ บ่หลายคือน้องขอนแก่นเนาะ
หน้าถ้วยมันเหลือคือ เขาจะทิ้ง
บ่นะ
ไม่ใช่ถ้วยอันตำหุ่งได้ใช่ไหม
เออ
ชื่อใหม่
กระปองเอาไหม
หลายพันเติม
เขาเบิ่งอยู่
จังหน่อยเขาสิหายเนาะ
บ่หายบ่หายเอา
บ่เอาใส่เอาจากสองอันปัดมาจากเอา ไปย่างไปเบิ่ง
อย่านะขมิ้นเรื่องกินเรืออยู่แล้วค่ะกินได้มาล้างกันเลยไม่กิน
ว่าเอาดีติ
เออบักลายนี่
นั่นได้ถามติเจ้า เฮาบ่กะ
บ่มี
มาพอมาแล้วทั้งได้
มาถามหาแนวกินเหลือพี่น้อง แล้วป้องเอาแม่ต้มหมังมัวหน่อยนะ บ้านเฮาบ่มีได้
ยังอยู่บ่ ยังอยู่บ่คอแน่
มาถามมาหาแนวกินพี่น้องเหลือแต่ต้มหมักโมน้อยว่าซั่น สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อ
เร็วทำขึ้นนั่งอีกหน่อย
<laughs> นั่งได้นั่งรถบ่มีสา
นั่งบ่ได้
โอ้เจ้าคือตำแซ่บ
บ่มีสา
กินตั้งวงกันเนี่ย นั่งบ่งามมันได้มื้อเดียว
เอาตั้งเอามานั่ง มามาหาสามัน
นั่งบ่งาม โทษหลาย
หืม ให้อยู่บ่ อืมก็ยากก็ยาก ป้ากระสอบนะมาปูนั่ง
โง่ให้
อืมพี่น้อง แนวกินก็คือตำบักหุ่ง กินข้าวเด้อ
ว้าย
ตอนหลังที่ง่วงแล้ว
เรื่องของเขายังฮอดอยู่เลย
นั่งเกิบนี่แหละ
กินบ่แต่ตำบักหุ่ง
เรื่องข้าวนำกันแซ่บดีนะต้องหุงกัน คือบ่อยากเห็นว่า
อืมมันเหลื่อม
กล้อง กล้องก้มเพิ่นนะเอาแล้วกายหัวเฮา รู้สึกว่าเฮาสูงกว่าหมู่
มันสูงเลยเนาะ
ได้ป่ะลุง
อืม
แดดแห้งพี่น้องเลย
ค่ำเลยยังมันแดดเนาะ
อืม
คำนี้มา
มาย่อซอยแล้วมัน
บ่บะ
ใช่เพราะว่า
หน้าแบบว่า
อ๋อเราเพื่อนแล้วก็ต้องย่อช่วยตัว เฮาอยากได้บ่บาทนึงก็ได้
ผมบ่ถามมันสิตั้งวงออกมาเนาะ
กินข้าวเด้อ
แซ่บเลย รู้สึกว่า แต่ชอบ
แดดแห้งพี่น้องเลย ขออนุญาตบ่ปลดหมวกแดดแห้งกะลี
มาฮอดมื้อแรกกินข้าวไก่ถิ่นเลยว่ะ นอกบ้านเลย
เด็กน้อยอยู่โลดแล่นพี่น้อง <laughs> เจ้าของวงป้าสามคนก็ยังอยู่แล่นได้เนาะ เพราะว่ามันค่อยลง วงก็สิบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยประมาณนี้แหละวงก็ได้ วงบุญค่ำ กินข้าวแล้วแล้วพี่น้อง ห้านเสื้อผ้าอยู่ข้างเฮาพี่น้อง คนบ่มีแม่ใหญ่นี่แม่ใหญ่นี่กับลูกแล้วอยากเก็บของมา ทางเข้ามา เราว่าคนบ่มีเลย ลำวงเขาเจ้ากำลังสิเตรียมเปิดพี่น้องคนก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย
Two ทดสอบ
คนยังน้อยเดียวน่ะเนาะยังบ่มีคนเข้าไปซ้ำมันหนาวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอากาศหนาวแฮง
หนึ่งสอง ทดสอบ หนึ่งสองสามสี่
หนาวแท้หนาวว่าพี่น้อง
ห้า หนึ่ง ทดสอบ
กว่าหนึ่ง8,000 กีบร้อย หือลืมเอาท่อมา กิกกี้มากับแม่บ่นี่พี่น้องเอ้ย นั่งก็ซอกไอ้แส่อยู่กับลูกเพราะว่าคนขายน่ะหลายหลาย แต่ว่าคนซื้อน่ะบ่หลายพี่น้อง คนก็สิประมาณนี้แหละหนาวแฮงกิกกี้จนบอกแต่เตาเลยพี่น้อง จนบอกแต่หน้าเตาเลยเสือกะบางๆแม่ว่าให้ไปซ่อนป้าผมเนาะมาตุ้มลูก หนาวจนสั่นเดินๆปะลุงเอ้ย
เช็ค one
มาแต่11 โมง
two
ยังบ่ได้ขายดอกคนบ่มีเนาะ
ทดสอบ ทดสอบ
มีแต่คนขายน่ะห้านน่ะหลาย
ลง ทดสอบสามสี่
หลายแยกหลายแจหลายมุมพี่น้องเอ้ย
ห้า ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบ ทดสอบทดสอบ เช็คเช็ค เช็ค one two ลง หนึ่งสองสามสี่ เช็ค อาจจะว่าสุขสบายดีแขกทุกท่านกันแล้วกันเด้อ เนาะสมามื้อนี้เป็นเรื่องงามยามดีกันแล้วกันเนาะทางทีมงาน เอาพวกดนตรีหนุ่มบุญคำทวีโซ่เนาะได้มาเสพรับไส้ พ่อแม่พี่น้องทางบ้านหนองไฮเมืองสองคอนกันแล้วกันเด้อเป็นงานบุญผาป่าสามัคคี เนาะขอบคุณขอบใจประมาณ10 นาที จะเราจะคอยมนต์คอยเตือนกันแล้วกันแจ็คลักไปทางไหนเลยเนาะ <laughs> อธิบายทักทายสบายดีทั้งเชียงใหญ่ใจดีตัวเล็กแหกมันกันแล้วกันเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นสนับสนุนมื้อนี้เบียร์หนึ่งแกนพิเศษพิเศษกันแล้วกัน อาจจะว่ามื้อนี้เป็นงานบุญพระป่าสามัคคีพี่น้องทั้งหนองให้
แม่น้องแก้มบุ๋มสิพาย่างพี่น้องเพราะว่าคนขายน่ะหลายอีหลีพี่น้องเอ้ยแต่ว่า
ทางเมืองสองคอนกันแล้วกัน
มันหนาวเนาะ
เนาะขอฝากต้นยินดีต้อนรับเนาะฝากสวัสดีเข้ามาใหม่ผู้ที่กำลังจะเข้ามากันแล้วกันเนาะฝากต้อนทั้ง
คน มันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย
แต่ทีมงานได้เอื้อยเฮากันแล้วกันเด้อ โอเค ฮะ
หนาวจนสั่นบึ้นๆเลยบางคนก็สิบอกแต่ <laughs> กองไฟเด้อพี่น้องเด้อมันหนาวแฮง
ทั้งเจดูค่ะอยู่เด้อทั้งเจดูเด้อ เพิ่นไปไหนสิมาฮะ บ่แม่นป้าผู้บ่าวสักหน่อยไปป้าบ่คือนั่นมา <laughs> ขอโทษผมมาแบบเพลงผมปั่นยินดีต้อนรับทั้งทีมงานเขากันเลยกันเด้อ จักหน่อยให้ทางทีมงานอาจารย์ปฏิเฮา เซ็กเซาประมาณ5 นาทีจะคนมากดสิ่งกันแล้วกันมื้อนี้ พบกับทีมงานเสียงสดแน่นะครับพบกับทีมงานดีเจปาลีจากทีมงานหนุ่มแสงเดือน ถือว่ามวนกันแบบชูใจกันแน่นอน
อันนี้ซอยหนึ่งพี่น้อง
เรายินดีต้อนรับแขกทุกท่าน
มีหลายซอยหลายมุม
มาสำหรับงานบุญกับพื้นที่ โดยโอเคจักหน่อยนะครับเรื่อยๆเด้อ เดี๋ยวมาฝากตอนเนาะตามฝากส่วนทีมงานที่ว่ายังกินอยู่ในเรือนกินแล้วแล้วก็มามวนกับทีมงานลูกบุญธรรมเฮากันแล้วกัน เดี๋ยวว่าสนับสนุนทีมงานเฮาถือว่ามื้อนี้มาไกล เนาะขอฝากต้อนกันแล้วกันทีมงานเฮาสำหรับ
หลายมุมหลายส่งหลายแจพี่น้องคนขายหลายมากเลย
เราขอบใจทั้งเจ้าภาพที่เสนอหา เราจะได้งานบุญคำมามอบความขอบคุณให้สำหรับงานบุญกับคืนนี้กันแล้วกันในพี่น้องเด้อ คนนั้นก็ส่งในกระเสียงจากแหบออกมาหลายมือเลย <laughs> ออกมาหลายมือเลยของใส่แล้ว
<laughs>
เจ๊ได้เบียร์มาหนึ่งปองเด้อ
เขาบ่เห็น
ถ้าเป็นไปได้
น้องคอดขี่รถกายไปตรงไหนเพิ่นบ่เห็นพี่น้อง
เจ้าครับ
ซอยนี่พี่น้องอะไรเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อ
บ้านของภาพลุงในบ้านบ้านในสวนพี่น้องไทยเมืองสวน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อป้าลุงเอ้ย
ขอบใจอีกทีนึง อาจจะว่าทั้งบ้านน้องให้นี่ผมเป็นบ้าน
ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆหนาวๆดึนๆพี่น้องเอ้ยคนสิย่างกันยังบ่มี
ก็เป็นลูกในบ้านบ้านในสวนด้วยกันในทางโกศล ฝากต้น